พี่วินเนตนะ
น็อกบันได
ลงบันไดน็อกโอเคสวย
มีห้องข้างในนะ
ในห้องในห้องในห้อง
ซ้
หมด
หลังสมอง
ำเรื่องสองแล้ว
เสวย
พออยู่ไป
ไม่ต้องขอเดินตามมัน ต้องไหนคนเราต่อไปนี้
เรื่องสองเดียวนะ อยู่แถวนั้นนะ
จะมาเช็ดดิจะมาเช็ดดิ
ไปมา
มาเตรียมเค
ไปล็อกมันไปใจเย็น
เคพี่ผมเล่นมุมนี้
น็อกหนึ่งนะ จอยมีน็อก
ชั้นหนึ่งบวกกับชั้นหนึ่ง
มาแจมฝั่งนี้มาแจมฝั่งนี้
มา
ชั้นหนึ่งว่ะ
ใช่ใช่ใช่ชั้นหนึ่งของก่อน ตอน
พี่วินเนตนะ
น็อกบันได
ลงบันไดน็อกโอเคสวย
มีห้องข้างในนะ
ในห้องในห้องในห้อง
ซ้
หมด
โคตรอันจริง
หนักจอหนักจอ
หนักจอหนักจอหนักจอ
Hello Indo.
อะไรนะ Welcome to Thailand
Welcome Indo.
โลเวลภาพ
Hello welcome to Thailand
ใครเจอแม็กเทพ ไอ้ใครเจอกิฟตรงบอกหน่อยนะ
ได้
เรื่องกิฟตรงเหรอ
เออ
No โทนี่เค no BTR
โอเค bro.
ชอบว่ะ
โอเค bro.
ไปเจอพวก red dot
ไปเจอพวก red dot หัว
ผมใส่โฮโลอยู่อะเอาปะ
ไม่ได้ใช้หรอ
ไม่ใช่หรอพี่ตามก่อนเลย
ผมเสียสละได้อยู่แล้ว
อะไร
อะไร
พี่ no scope
เพื่อพี่อะ
no scope ก็โหดไอ้น้อง
เจอ
จะเอาไหม
โฟมปะ
แมวแมว
อย่าดึง
ไม่แถบที่เหมือนมีคนยิง
เหลือมันเหลือ
แบบไหน
mark เหลืองแต่ฝั่งนู้นนะ
ฝั่งนู้นนะ
mark เหลืองฝั่งนู้น
เฮ้ยเหมือนกูเจอ M4 นะเดี๋ยวกูดูให้แบบ
mark เหลืองนั่นนะฝั่งนู้นนะ
M4
I got supplies.
ยิงใครอยู่ไม่รู้
ยิงใครอยู่ไม่รู้
เฮ้ยบนเขา
ไปริมน้ำ
ริมน้ำ
ริมน้ำริมน้ำ
นี่
จะไปแจมปะ
นี่
จะไปแจมปะ
ฟ้านี่ ไป มันซ้อมไฟไม่แจมแน่ครับ
ลงบนเขาเด้อสู
เดินออกขวานะ
กูเดินออกขวา
ตามไปนัด
ตาม มีมอเตอร์ไซค์ด้วย
มอไซค์มารับกูหน่อยดิ
เฮ้ยมันด่าเราเหมือนประมาณ
มันด่าเราเหมือนประมาณว่าเราติด
เปิดสั้น
บอกเปิดสั้น
ต้องเช็ค
โอเคโบ
ไป
Let's go boy
พวกมึงสองคนขึ้นเขาได้นะไม่กลัว
เจอมันปะข้างหน้านั่นน่ะงั้นกู
ไม่เห็นเลยว่ะ
ตรงนี้อะไรวะมอไซค์เหรอ
ตรงนี้อะไร
Marked a location.
รถมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์
Marked a location.
เฮ้ยผมเจอละ
ห้องไหน
ที่ mark เหลือง
Watch out!
มัน mark ฟ้าไอ้ไผ่
มันมาฟ้าไผ่
ตรงนี้ปะ
ตรงนี้
Watch out!
มันเขาดูลงมาหน่อยดิ
ดูลงมาหน่อยดิ
เนี้ย
Watch out!
ตรงนี้แหละ
กูเห็นตัวเดียวนะ กูไม่รู้ตำแหน่งมันนะเว้ย
บ้านยังมีอยู่นะ
บ้านยังมีอยู่
น่าจะกำแพงที่ปาใส่
Watch out!
นี่
Watch out!
บ้านยังมีอยู่
Watch out!
บ้านยังมีอยู่ครับ
เดี๋ยวต้องได้
ไอตัวที่ปาใส่กูกูไม่รู้ตำแหน่งเลย
Watch out!
นี่อยู่ตรงนี้
ออร่าเหมือนจะหมดว่ะ
ออร่าเหมือนจะหมด
ออร่าหมด
ออร่าหมด
จุดนั้นกำแพงป่าได้
Marked a location.
มันรู้จุดมึงเหรอวะ
กูคา
ตัวหนึ่ง
Watch out!
รถซ่า
ผลซ่า
วงจะกินแล้ว
ดักปลา
เอา ของหน่อยไม่ได้เลยนะ
ของหน่อยไม่ได้ครับ
บ้านนะ
บ้านนะ
ไม่เห็น
ต่อด้านหลัง
ด้านสองด้านหลัง
เหมือนมีออร่าเลย
ออร่าหมดไปแล้ว
ออร่าหมดไปแล้ว
ก็เป็นดอท ไม่ครบนะ
มีสามปะ
ล่าสุดตายไปแห้งตายไปหนึ่ง
บ้านซ้ายแล้ว
บ้านซ้ายครับ
บ้านซ้ายยังอยู่
มันน่าจะรอแปะวง ที่เห็น นักเขียว
เปลี่ยนตำแหน่ง
เปลี่ยนตำแหน่ง
มันน่าจะเดินฝั่งผมที่จะดู
บินมองได้นะมันขึ้นฝั่ง บินยิงฟรี
โอเควิ่งมาแล้วตัวหนึ่ง
ขวา
ประมาณนี้มารอฝั่งผมได้
นี่
Watch out!
อ้อมไป
ไปอ้อมนะ
มองไมโจ้มันปิดนะตรงนั้นอะที่มาร์กอะปิด พี่นัทกำลังวิ่งไปเติม
สัตว์เอ้ยซ้ายยิง ใช่เพื่อนมันนะ
วิ่งเข้ามานะ
Watch out!
แถวนี้นะโจ้
โอเค
มันมีตัวคอร์สไกลมานะ จากทางซ้ายแถวๆสะพาน
วิ่งไปรวม
เฮ้ยคอร์สไอหินซ้ายแล้ววิน
เดี๋ยวฉีกขวาหน่อย
Watch out!
หินชิด
ปาเนต
ปาเนต
ที่ฉีกขวาพี่ต้องฉีกขวา
ปาเนตได้แป๊บนึง
ปาเนตได้
งั้นนี่เลย
ที่ขวา
ฉีกขวา
ไม่เห็น
ยังไม่เห็น
ชิดนะ
ชิดนะครับ
Marked a location.
หลังเนี้ยชัวร์โอ้ยเหี้ยกูนึกว่าจะฉีกขวาไกล
ขวาล่างนี้
ขวาล่างนี้
ระวังตัวใกล้นะอย่าลืมนะ
ไม่ขวาล่าง
ไม่รู้หินไหน
ไม่รู้หินไหน
ตัวใกล้มองไม่เห็น
ถอนยากด้วย
หินไกลหินไกล
เข้าบ้าน
วิ่งลงบ้าน
เข้าบ้าน
เดินเข้ามาเข้าวง
จ้าโดนนะ
ไป
ไปเข้าวง
เรื่องยาชิบหายเลย
ยาชิบหาย
บีบนะ
วงบีบนะ
รถใช้ได้อยู่ตรงบ้าน อันหนึ่ง
เดินลายนี้แล้วนะ
ไหนวะ
คือตรงไหนวะ
มาร์กเลยพี่หน้าบ้านเกี่ยว15 คน2 3
ไปเลยพี่ ทำให้
มีด้าน3 คนในวงนี้เหลือไปถึง9
โฟกัสไฟที่เมืองแล้วถือว่าโอเคแล้ว
เดินนะ
ท็อปกับอีโวนะ
ซ้าย
ไม่ซ้าย
ซ้าย
นี่ไงซ้าย ทีล่า
แถวนี้มั้ง
Watch out!
เมื่อกี้ตอนที่พี่ส่งไป ถามซ้ายมีคนวิ่ง
เข้าหลังมาได้อยู่
เข้าหลังมาได้เลย
เข้าจากบ้านพี่เข้าจากบ้านเดี๋ยวเข้าจากบ้านได้เลย แจ๋วว่ะมุมจากบ้านไปอ่ะ
มันควายตาย
เสียรถมาแล้ว
เสียรถมาแล้ว
รถโจ้รถโจ้โจ้ขับมาจอดนี่โจ้ ขับมาจอดมาฟ้า แล้วมองไป กราฟ
พร้อมยัง ถ้าฟ้าจอดได้เลยใช่ไหม
ขึ้นมา
ไม่ขับรถออก
ไม่ขับรถออก
ไปแล้ว
นั่งหลังต้นไม้ เห็น
ไหนวะ
ฟ้า
เอา
สวยพี่นัท
อีซ้ายตัว
ซ้ายมี
ซ้ายมี
ติดแจ้งตำแหน่งให้วิโจ้หน่อยวิน
แถวเนี้ย
Watch out!
เดินซ้ายมานะ
ซ้ายมานะ
โจ้ยังไม่พร้อมเล่นเลย
คือพร้อมแล้ว
หลังสมอง หมด สวยพี่
เหลือ9 คนนะดอท3เรา3
เฮ้ยบ้านล่างมี
บ้านไหน
บ้านหน้ากูเนี่ยข้างล่าง
อีโวตทางนั้นอ่ะ
โอเค
มันควายตายนั่นเหลือไม่ครบ
กูขึ้นเปียวรถตัวนึง
ขยับไปนี่ขยับไปนี่มึงเราลงเข้าไม่ได้ ขยับไปนี่พวกมึงสองคนต้องวิ่งชิดขอบฟ้าไปลงลายกราฟ
ได้ปะ
รับเลย
รับเลย
ตัวเลยเลย
มันจะมีนิดนึงนะที่มุมบ้านเปิดอ่ะพี่ระวังด้วย
เฮ้ย
เราจะเจอกับดอนนะแถว
ทางซ้ายต้องวิ่งด้วยบ้านในมาส้มอ่ะ
ขึ้นไปเรื่องนี้ปะ
ได้นะเดินมาดิ
ว่ามันมาเล่นนี่มาฟ้าต่อ
ใช่
ปิดแม่งเลยเดี๋ยว
ปิดแม่งเลยเดี๋ยว
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว เล่นเวอร์ชันนี้มันรู้นะเราไม่ค่อยได้เดิน แปะของน้ำคนหนึ่งไป
ไหลขวานะ
ไหลขวานะ
ไม่เป็นไรแปะ
ไปมาละ
คุยไป
ชิดเนิน
เดินบ้านปะเดี๋ยวเดินห้องน้ำ
เดินห้องน้ำ
ใช่ใช่
เดินบ้าน
เดินบ้าน
วิ่งขวาวิ่งขวา
กูฉีกขวาเดี๋ยวกูฉีกขวายาว
เดี๋ยวกูฉีกขวายาวเลย
ใครเน็ต
กูมาเล่นนี่นะกูฉีกขวาเล่นนี่นะเล่นขวานี่นะ
เล่นขวานี่นะ
ว่าจะยิงฟรีรอก่อน
ว่าจะยิงฟรีรอ
กูเล่นซ้าย
มันลงบ้านไปปะวะ
เพื่อนมันวิ่งมาผมตัวนึง
ไม่เห็นวะ
แล้วไม่น็อกโดนดอน
นอกวงมันไป
ก็มีอยู่นอกวง
โดนเนียนวะ
โดนดิเพื่อน
โดนเนียนวะ
ตัวหนึ่ง
Watch out!
เอ้ยคุณตี้นะคุณตี้นะ
ปาร์ตี้นะ
ลองนอกวงหินนี่เป็น
Watch out!
เฮ้ยมองขึ้นมาดิเผื่อเซฟพี่นัทได้
ในบ้านมีตัวหนึ่งนะ
ไม่ได้ปาร์ตี้นี่
โจในบ้านมีตัวหนึ่งเพื่อน
โอเค รอแบบ ลงวิลบด้วย กูเน็ตได้นะตรงไหนมุม
ทางซ้ายซ้ายชิดไม่ใช่ชิดนี่นะชิดข้างหน้าตรงกลางบ้าน
ฆ่าเสร็จแล้ววิ่งลงลายกราฟเดี๋ยวกูกราฟให้
อยู่ฝั่งซ้ายเหรอ
เออฝั่งซ้าย
งั้นมึงนำไป
ไปข้างนอกวงไอ้โจ้ข้างหน้ามึงอะ
ไอ้โจ้ข้างหน้ามึงอะ
วิ่งอยู่นะ
วิ่งอยู่นะ
โจ้โดนสวนแตก
สองตัว
ตัวเดียวตัวเดียวหลังหิน
ตัวเดียว
หลังหิน
หลังหินขอบวง
หลังหินขอบวง
Enemies ahead!
อะไร
ไปนู่นแล้ว
ถึงได้
ถึงได้
ยิงเลย
อ้าว
ตาย
นอกวง
อ๋อ
ตายตัววิ่ง
อ๋อหมดแล้ว
ไม่มีอีก
Watch out!
ทางซ้ายมีผมเห็นหัวแหลมๆอยู่
ฟังนะเว้ย
วางเว้ย
ต้องลงขวาต้องลงขวาต้องเดินขวา
มาร์คเหลืองนะ
ข้างหน้าเราอาจจะมีตัวนึง
ก็เลยกูปั๊มยาอยู่
ไอ้วินรอก่อนนะใจเย็น
มาหินปะ
เฮ้ย โดนล็อกตาย
ข้างหน้า
มันต้องเล่นแล้ว
กูอาจจะต้องวัด
ต้องหนึ่ง
หนึ่ง
ไม่มีตะขบเล็กตะขบน้อยเลยเหรอ
เห็น
นี่
โอ้โหไอ้สัตว์เขาหัวกู ข้างหน้ากูตัวเดียวโจ้
ตรงไหนเห็น
นั่นแหละข้างหน้ามึงเลย
เนี่ยข้างหน้ากูเลย
อุ้ยหลังยิง
หลังหิน
หลังหิน
เห็นนะ
กำเนิด
เห็นนะ
นอนอยู่
โอ้
โอ
เหี้ย
้